ประเทศลาว
ฮอด คิดฮอดสาวลาวเนาะ
สลา
คิดฮอดแม่เขาบักแสงพระจันทร์
ไปไปแล้ว
มีแต่ผมแล้วว่าสิบอกสาราบ่ได้บอก
ว่า
ข้าตะลับ
<laughs> ตลาด
เขา
ปานนั้นสิเอาสาวลาวกลับมานำ
ไปเบิ่งเขาเจ้าเต้นถือของเนาะ
เออ
บักหลายนึงม่วนแท้
พาดเขาเจ้าม่วนอยู่เด้
ม่วน
เขาเจ้า บ่มีอันนั่นเด้
อ่า บ่มีหยังหรอก
มีมีโต๊ะมีโต๊ะให้นางกิน
อืม
มีโต๊ะให้นางกิน ไอ้น้อหั่นน่ะเอาคุยกันไปแท้
ครับ แม่เป็นได้แม่มาแตะผลฝันดีวะ
ฝันดีบ่ ฝันมื้อแรกจำบ่ได้มันเมื่อยเนาะมื้อคืนนี่ฝันว่า อั่นพ่อบ้านบ่ได้เฮ็ดงาน
มันว่าตกงาน
ฝันว่าเขาเจ้าเอาคนอื่นเฮ็ดงานแทน
อ่า อืม
ก็เลยว่าก็ดีเดะล่ะต่อไปนี้เจ้าก็บ่ต้องไปยากนำโรงเรียนบ่ต้องคือเลาเป็นนักการเนาะต้องไปเปิดไฟตอนเช้าต้องไปปิดจั่งซี้แหมตอนเย็นไปเปิดตอนเช้าไปปิดแล้วก็ไปทำความสะอาดโรงเรียน
อืม
เขาเจ้าบ่เอาแหมเอาคนอื่นทำงานแทนแล้วให้เลาออกไปเลยแหม ก็เลยว่าเอ้าคือฝันจั่งซี้ ฝันว่าเลาได้ออกจากงานบ่ได้เฮ็ดงานเอาคนอื่นเฮ็ดแทนแล้วก็ไปซ่อมเครื่องเสียงไป เดิน
อืม
ไฟเดินอิหยังอยู่โรงเรียนปกติแหมพ่อบ้านบ่ได้บ่ได้เฮ็ดงาน ได้ออก ก็เลยว่าเอ้าคือฝันแบบนี้วะ ข้อยคือว่ารวยเลาคือสิได้ออกจากงาน
เออ นี่ นี่สิได้ออกงานแล้วเนี่ย
มีสิทธิ์ออกงาน่เอาก็ดี
แม น
เออ
ตัวมาเฝ้าบ้าน
เออ
ยังสิอยู่ทางไปตัวบัดนี้
เออแล้วลุงเฮงฝันหยังบ่
บ่
เมื่อยเลยบ่ฝัน
บ่ฝันหยังเมื่อย
แล้วน้ารวยเดะได้ยิน
เมื่อย
ฝัน
ข่าวว่าฝันดี
ฝันดีอยู่เด้
ฝันว่าจั่งใด
อันฝันว่าขับไปฟังเล่าก็แม่นองดามนะ
อื
อืม
ขับไปฟังเล่าขับไปฟังแล้วก็เลยไปส่งกันไปเฮียนพี่เฮียนน้องจังซี่ล่ะ
ม จ้า จ้า
อืม
ไปแล้วคนจะโทรมาว่าพอเสียว่าซั่น ฟ้าวไปเบิ่งพ่อของ ขี่รถซ้อนเขาเจ้าคนไปเป็นเป็นร้อยแล้วมันแห่ไปผมก็ซ้อนท้ายของเขาไปแม่
ว่า
พ่อเจ้าน่ะ
เออ
ว่าเอ่อว่าพอเสียคนคนพากันไปเบิ่ง
เออพากันไปงานศพพ่อไหมผมก็ซ้อนท้ายมอไซค์น้องเขาเจ้า
อืม
จ้า
เจ้าของผัดบ่อยู่เฮียน
บ่ได้อยู่เฮียน
ผัด
ขี่ไปงาน
ผัดขี่รถนำเขาเจ้าไป
งานครับ
อ๋อ
ไปฮอดนี่เป็นงานใครเป็นมูลนิธิเป็นผู้จัดงานศพให้
อื
อืม
ม
ในมูลนิธิที่มีคนนั่งเต็มในเดินนั่นล่ะมีตัวตัวคือตัวกินไหมครับนั่งกัน
อืม นั่ง
เต็มมีแต่ตัวเนาะ
คือคือเขาไปร่วมงานนี่แม่นบ่
เออคืองานตัวกินนี่แหละแต่ว่าเป็นงานศพพ่อผม
อืม
อ๋อ
งานนี้มีเขาเขากำน้ำเต็มโอ้ยไปฮอดฟ้าวลงรถแม่พอกูตายแล้วเฮ็ดในนอกซั่นน่ะมาก็มาว่าท่านว่าซั่น
จ้า
มาว่าท่านแต่ว่ายังกินหลายหลายก็เจ้าเจ้าเงินไว้ใต้อันถ้วยกับเขาแต่ใครว่าเป็นท่านไหม
จ้า อ๋ออ๋อเงินเงินมากินทานนำ
เป็นท่านเออ เออเออเสียงให้ผู้ใดมากินเขาก็สิหยิบเอาเงินในใต้จานไปใส่นะ
อ๋อ
ใครว่าเป็น เป็นท่านเงินพร้อมในตัวนะครับกินเขากิน
โอ้
จ้า
ท่านอ่ะ
คันคันผู้มากินเขาวนี่สิได้เงินไปพร้อม
เงินไปพร้อม
อื
พ่อเห็นได้พอกระตายเราไปกินว่าเราวะ
ม
เออจังใดก็ตายแล้ว
เออ
เออ
ขอกินเขาวก่อน
เจ้าออกไปกินข้าวนำหมู่เพิ่น
วันนี้ได้กินของน้ำโมประจานของเนี่ยถวยของพูดหมูกุกเลยเนี่ย
อื
อืม
ม
แต่ว่าเงินหาชีพอยู่ทั้งบ้านเนี่ย
ได้ห้าสิบ
เอา
เออ
อยู่ทั้งจานนะ
อยู่ทั้งจานมาอยู่ข้างล่างคือหมู
เอา
ผมก็ฟางยิบเอาใส่ถุงส่งปั๊บเลยแล้ว
ของผู้อื่นนี่เขาเจ้าสิเอาซ่อนไว้ทางใต้
เออ
เอาเอาเอาถ้วยเอาจานทับไว้
แม่น
อืมแปลกอยู่เด้อเนาะ
อืม
ของผมแบ่งหาสิบยงเถอะแม่แต่ว่าถวยพูดเนี่ย
อืม
พูดบางสิ่งเลยแม่ก็
โอ้ถ้วยถ้วยเดี๋ยวกินนะ
แม่นอยู่
เออ
ประเทศประเทศเขาเจ้าหาแนวกินใส่
เดี๋ยวกินนะ
อืม
ถ้วยเนาะอืมบ่มีจาน
ครับ
อืม
ถวยพูดบาดเแบ่งหาสิบอยู่ข้างเถอะมาเนี่ย
อืม
เอาของกูคือโยงเถอะมาสั่นนะไว้ฝันนะ
ของเขาเจ้าคืออยู่ทางใต้
เออของของคือโยงเถอะมาสั่น
ของเจ้าของไว้วางอยู่ทางเทิง
ก็เลยหยิบเอาใส่กระเป๋ากางเกงไปเลยมานะ
แบ่งห้าสิบ
แม่นไปเพราะนั้นแล้วก็ไปงานพ่อของไปเบิ่งนี่ว่าพ่อพ่อกับพระท่านสั่น
อืม พ่อเจ้าตายอายุเท่าไหร่
ไอ้พ่อสอเกิดแล้วสอง สองสี่แปดสอง
สองสี่แปดสอง่
สองสี แปดสองอ่ะ
ครับ
พศ
งานพ่อสอเกิด
พศเกิด
ให้ มาหักลบแล้วก็สิแปดสิบห้าปี
อืม
แปดสิบห้าปี
ครับผมเตรียมเพราะว่า มันจะหอดกำหนดเดือนปีเพิ่น
อืม
แปดสิบห้าปี
ก็ย่างย่างแปดหกกันเนาะ
จ้ะ
อืมให้ว่าภาษาเขาเกิดว่าแปดห้าย่างแปดหก
อายุ อายุพ่อใหญ่เนาะ
ครับผม
อายุพ่อน่ารวย
อืม กับบ่ได้ กับพระท่านเขาเก็บดูอย่างแล้วบ่ไปฮอดก็โอ้ยซั่นเนาะ
โอ้เพิ่นเจ้าไปเจนว่าเขาเจ้าเผาแล้ว
จนเผาแล้วไปฮอดเจ้าเขาเจ้ากินกันแล้วนะกินเอากิน
อื ม
เขาเจ้าเขาเจ้าไปกินข้าวกินน้ำแล้วเขาเจ้าเฮ็ดแล้วแล้วเขาเจ้าไม่กินข้าวกินน้ำ
น้ำ อืม แม่นครับ
เมี่ยนแล้วแล้ว
อ
ผมว่า
ืม
มีแต่ถ้วยเขาแล้ว
อืม
เงินว่างท่านก็หยิบเอาใส่กระเป๋ากางเกง
อืม
วันนี้ไปไปใส่ตอกปุ๊บไป ใครเป็นป้าเป็นดมไปให้ไปหน้าเนี่ยไหม
อืม
แล้วความคิดเจ้าคิดเจ้าคิดว่ามันเป็นเลขอยู่บ่
โอ้ยผมก็ว่าเรียกแม่นอดาหาสุดนั่นแหล้ว
เจ้าว่าหาศูนย์อยู่บน
อยู่บน บน บนพร้อมแล้วมันอยู่เทิง
อ๋อ
มูอยู่ล่างเบิดของเทิงไหม
อืม
เงินคนอื่นนี่
อยู่ล่างเบิด
อยู่อยู่อยู่ใต้ถ้วยอยู่ล่างหมดแต่ว่าเงินที่ให้เจ้านี่อยู่บน
ถ้วยทับไว้ ถ้วยของเจ้านี่เงินอยู่บน
อยู่บน
วางอยู่เทิงในกินถ้วยกับข้าวเนี่ย
เจ้าเลยว่าหาศูนย์บน
หาศูนย์บน
แต่ว่าอายุพ่อนี่บ่มั่นใจแต่ว่าลงให้ซื่อๆบ่
ลงให้
อื
กันไว้เพราะว่ามันในเลข
มอ้าวพี่น้อง
เอาบ้านเลขที่เท่าไหร่
หนึ่งศูนย์สองแต่ไม่ไม่ไม่เห็นบ้านของเลย
หนึ่งศูนย์สอง บ่เห็นบ้านมันบ่แม่นบ้านบ่เกี่ยวกับบ้านเนาะ
มัน บ่เกี่ยวกับบ้านผมเลย
เพราะว่า
อื
มันบ่ได้ขึ้นอยู่บ้านงั้น
ม
ครับ
เลยบ่เกี่ยวกับบ้าน
อืมครับ
น่ารวยเพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจหาศูนย์บนเด้อพี่น้องนะ
เอาโซโซโซ
ตัวนั้นเรื่องเนี่ย
คะ เพิ่นเว้าเห็นน้ำกันอยู่ไหม
ครับ
<laughs> เห็นค่ะ เห็นทั้งสองช่องเนาะ เพิ่นมั่นใจว่าหาศูนย์นี่เป็นบน เพิ่นว่า แบ่งหาสิบอยู่บนบนถ้วยเข่าแต่ว่าของคนอื่นอยู่ใต้ใต้ถ้วยเขาเพิ่นได้ว่าของเพิ่นอยู่ อยู่บนถ้วยเขาอาจจะเป็นหาศูนย์บน
ได้คิดว่าเป็นบน
แล้วเพิ่นก็ฝันเห็นแม่น้องระดาเพิ่นมั่นใจว่าเลขแม่น้องระดาจะเข้าแล้วที่เฮาไปขอพร เอฟ ซี ก็ว่าอยู่ไปขอพรไปบนอยู่ถึงประเทศลาวนี่ไปบนเลขตัวใดให้เข้ายืนยันนะคะ
อืม
ยืนยันตรงนี้แม่น้องระดาว่าเลขที่เอาไปเสี่ยงศูนย์ห้ากับหกเก้า บนสองตัวนั่นที่จะให้เขาก็บ่รู้ว่าจะเข้าตัวใดนะคะ มีศูนย์ห้ากับหกเก้านะคะ ที่เพิ่นเอาไปเสี่ยงฝันว่าได้เกี่ยวเขาฝันว่าเขาเต็มหน้า ของน้ารวยก็ยังมาเป็นห้าศูนย์
อืม
อืมเป็น
อีกอยู่เนาะ
แม่น
หาศูนย์นำกันคือเก่าอยู่
เป็นเลขตรงกันเลยเนาะ
เออใส่กระเป๋าพร้อมนะ
เลขตรงกันนะ
ใส่กระเป๋ากางเกงพร้อมแล้ว
อื
ได้แล้ว
ม
อืม
จอกฉบับแล้วว่าไง
เอาเงินเอาเงินไว้เราก็ต้องกินข้าวอันบ่เอ้าเจ้าก็สิว่าได้อีติเนาะได้กินข้าวอยู่ไหมเนาะ
ครับ อืม
ก็ได้แล้วคันได้กิน
ครับ
บ่ได้ใส่หนี้ธกสติจังวัน
โอ้ยใช่เนี่ย <laughs> ตอนนี้มีเงินอยู่นี่
<laughs> เว้าหยอกกันเล่นเด้อค่ะ
ทกสน้ำจนอยู่
ครับผม
เมื่อวานนี่นอนอยู่เฮียนเขาก็ยังมานํอยู่
นี่อะไร
เมื่อวานนี่ก็ได้
ผู้ใด
เอาเด้อ
เอาลุงก็มีหนี้อยู่บ่
เอาก็มีตัวเนาะ
เดี๋ยวเรา
เอาเนี่ยละตัวการหนีเลยล่ะ
พอพูดเนี่ย
ตัวการหนีร้ายนั่นล่ะพอโป้มันน่ะ
ผู้ใดบ่เอาผู้ใดบ่มีหนี้เขาว่าเชยติ
อืม
เออครับ
ย่านตกยุค
อืมเว้าเว้าหยอกกันเล่น
เลยเฮ็ดให้มันเออเป็นหนี้หลายกว่าหมู่พร้อม
หั่นล่ะเขาจะว่าคนมีหนี้ล่ะจังมีความมานะ
ครับ
สมมุติเล่มนี้เอามาให้เขียนให้เบิ่งนี่บ่พอดิเนี่ย
ถ้าบ่มีหนี้มันบ่อยากเฮ็ดหยัง
เดี๋ยวพ่อจะหนีเนี่ย
นี่
อืม
อืม
หรือว่าเป็นต้องหมอรวย
ยาว
กันตัวนี้เอ
<laughs> ยาวไปทางวาวนั่นล่ะ
้ยบ่ว่ามันข่อยเป็นหนี้หลายก็
เออ
เออ
หมู่
ซื้อหวยก็บ่ถือจักเที่ยบอกตั้งแต่ เอฟ ซี ซื้อ เอฟ ซี ก็ถืออยู่เจ้าของบ่ถือจักเที่ย
อืมอืมอืม
อืม
การสนุกครับ
สรุปว่าก็เป็นหนี้นำกันทุกคนแหล้วเนาะ
อ่าเป็น
ครับ
ผู้ใดก็
แล้วล่ะมามาฟังมาแต่ฟังเล่ากับฟังน้ำกันละ
เป็นหนี้มันใครอยู่ใครก็เป็นนิ้ว
ครับ
อ่า อืม มันยังหายใจได้อยู่ดอกเป็นหนี้
ครับผม
ไปบอกเจ้าของเสีย
ก็มีหลายคนอยู่ที่เพิ่นว่าคันบนไว้แล้ว สมมุติว่าเลขเข้านี่เฮาสิกลับไปอีกอยู่บ่
อืม
มันก็มีสองอย่างเนาะคือกลับไปก็ได้บ่ไปก็ได้คือโอนเงินไปเพิ่นเพิ่นแก้แทนก็ได้
คือ
ครับ
คือตอนตอนบนกับผู้อื่นกับบนเขาก็เขาก็ไปบนขอโชคลาภพร้อม
อืมเขาชกแล้ว
คันมีโชคคันถูกหวยหรือว่าถูกก็ย่าวัดตามีโชค พอเฮงรับรองสิกลับขึ้นไปแน่นอน สิไปแก้บน เพราะว่าสถานที่นั้นเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของเมืองลาวเขาสิเป็นเล่นๆ
ครับ
แม่น
บ่ได้
แม่นเพราะว่าเพิ่นเพิ่นบอกว่า
มาอันดับหนึ่งของเมืองลาวเลย
เพิ่นบอกว่าผู้นี้บน เอ่อเมสซี่เพิ่นเว้าเนาะ เอ่อยกตัวอย่างนนทิยาเป็นต้นเนาะเพิ่นว่าอันนางนนทิยานี่เป็นผู้บน
อ่า
หลวงพ่อจำนาไว้เด้อนางอันนี้
อ่าเพิ่นเพิ่นบอกให้จำนาไว้
โอ้
เพิ่นบอกว่า
เลย
ยตายเนี่ย
จำหนานางอันนี้ไว้
ทุกคนเลย
ตัวไปเนี่ย
เพิ่นบนค่ะเพิ่นได้เป็นล้าน
อืม
ได้เป็นล้านก็ขอให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยนับเงินนับทองบ่หวาดบ่ไหวให้เพิ่นได้เป็นล้านให้เพิ่นร่ำร่ำรวยรวยรวยคักรวยแน่นับจนบ่
อืม อ่า
อืม
หวาดบ่ไหวเราให้เพิ่นกลับมาแก้บนผลไม้เก้าอย่างเด้อหลวงพ่อจำหนานางอันนี้ไว้
เออเพิ่นบอกให้
หรือ
ตายเลย
จำนาไว้
เพิ่นเว้าสองอย่างสองสองทอนเพิ่นว่าหรือว่ามาบ่ได้กะให้เพิ่นโอนเงินมาให้ทางนี้ไหว้แทนเด้อเพิ่น
เออ
อ่า
เว้าให้เฮาให้หายใจลงอยู่เด้
ครับผม
เพิ่นบ่เว้าว่าให้เฮาบ่มีอันหม่องออกเด้
ต้องต้อง ต้องมีหมอกเนาะ
แม่นเพิ่นก็
ก็มีหม่องบอกอยู่แต่ว่าจะไปด้วยตัวเองเลย
บ่ได้บักไหนบักนั่น
เขาก็เบิ่งก่อนเนาะว่าเป็นตะไววะ
ก็ ก็ต้องเบิ่งว่า มันสมเหตุสมผลบ่สิ
อืม
แม่น
นะเฮาก็จังค่อยปรึกษากัน
เพราะว่าเบิ่งแล้วค่าใช้จ่ายซ้ำนี่ไปได้อยู่
โอ้หนักอยู่เลยพ่อ
ก็หนักอยู่แต่ว่าไปได้อยู่
เออ
จะสรุปว่าในคลิปนี้เด้อค่ะในคลิปนี้เป็นน้ารวยฝันนะคะน้ารวยฝันฝัน
เอา น่ารวยฝันเนาะ
ก็มาตะเล่าล่ะ
ว่าพ่อเพิ่นเสียนะคะ แล้วก็เพิ่นฝันว่าเพิ่นเขาเจ้าหาข้าวให้กินเงินอยู่ เอ่อเนื้อถ้วยข้าวเนี่ยนะคะ เป็นแบงค์ห้าสิบนะคะ เพิ่นก็คิดว่าเลขห้าศูนย์อาจจะอยู่บนเงินของคนอื่นอยู่ใต้ถ้วยนะคะ เงินของเพิ่นอยู่บนถ้วยเป็นห้าศูนย์อาจจะเป็นบน ฝันว่าพ่อเพิ่นตายเกิดพศสองสี่แปดสองนะคะ อายุพ่อของน้ารวยนี่แปดสิบห้าปีนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เฮาทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนะคะ ในวันนี้นนทิยากาขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของทีมงานของเฮานะคะ กับแนวทางความฝันของน้ารวยนะคะ
อ่าโชคๆกันมาเด้อพี่น้องเด้อโอ
สวัสดีครับผม
สวัสดี้ค่ะ
ย พี่น้องโชคดีเด้อความฝันของนารวยอ่ะ
มื้อนี้ มื้อนี้เป็นมื้อดีนะพี่น้องใส่เสื้อสีขาวโดยที่ไม่ได้นัดหมาย
อ่า
เอา
นะคะ เป็นเรื่องที่แปลก
อ่า
เนาะ
บ่ได้นัดกันเด้พี่น้องมาฮอดบ้านนนทิยางงเลยว่าเป็นหยังนนทิยาใส่เสื้อสีขาวลุงเฮงกับขาว
เออ
เออ
น้ารวยขับรถมาถึงบ้านที่หลังหมู่เด้
อ่า
ยังขาวเจ้
ก็ยังสีขาวอีกแสดงว่า
เอาอันนี้ขาวกันนี่ก็เลย
อ่า
เออก็ขาวอีก
ปกติ
แกงมากี่เล็ก แอลให้
แสดงว่าเป็น
ปกติพอยังเห็นสิ
เออ
เป็นมิตร
แต่งตัวแปลก
โอ้ยเนาะ
เป็นมิตรหมายที่ดีนะคะ
อ่า
ทุกคนเป็นสายบุญใส่เสื้อขาวหมดนะคะ
เออ ว่าได้บอกกันได้นี่
อ้าวก็ขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
เออ เออ
ๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ